สวัสดีครับวัยรุ่นใจสายเสี่ยงดวงทุกท่านวันนี้ก็มาพบกับอาตี๋เป็ดเช่นเคย เพิ่มเติมคือหล่อเหมือนเดิมวันนี้เราก็มาในเกมเลย Lucky Neko นั่นเองหรือว่าเนโกะนำโชคที่ทุกคนรู้จัก หรือว่าแมวนรกนั่นเองตอนนี้อาตี๋ก็พกทุนมาที่ 30,000 บาทไทย bet ไปที่200หนักๆมาลุ้นกันว่าอาตี๋จะ รอดหรือจะร่วงนะ มาดิมาดิมาดิมาลุ้นกัน เขาปั้นยังจ่ายอยู่ก็หวานเจี๊ยบไปดิ7,220แมวก็ยังมาอยู่เบาจัดเลยตอนเนี้ย โอเคโอเค สำหรับน้องๆหนูๆคนไหนที่อายุต่ำกว่า18 ปีอาตี๋ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับดูเพื่อความบันเทิงก็พอเข้าใจไหม โหแมวมาอย่างนี้โอ้เรียบร้อยไปดิโอ้โหแมวโคตรจุก10คูณที่คูณแม่งโคตรสุด ยังจ่ายอยู่เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย เข้าเข้าเข้าเฮ้ยต้องเข้าแล้วหรือเปล่าเพื่อนฮัลโหล เข้าดิ เข้า เข้ามาเข้าโอ้โห scatter ตัวเดียวฮัลโหล คูณสวยแล้วคูณสวยแล้ว โอ้โหแม่งไม่เข้าพระเจ้า คูณ16นอก 18,300 บาทไทยเลยนะ สภาพจะเข้าอยู่แล้วมันก็ไม่เข้า ยัด bet ไปเลย ยัด bet ไปเลยครับพี่น้องมันเหลี่ยมใช่ไหมเกมมันเหลี่ยมใช่ไหม มึงไม่เข้าใช่ไหม ไม่เข้าใช่ไหม คุณอยู่ด้านหลังสวยเจ็บทุกดอกบอกเลย bet 400อ่ะเจ็บทุกดอก2,880 เอสวย มาดิ2,039 บาท หวานเจี๊ยบบอกเลยชอบไม่เข้าก็โดนอติเล่นไปดิ หวานเจี๊ยบ 8,760 บาทนะครับหวานเจี๊ยบ โอเคถือว่ามาดีนะแมวนะ แต่ scatter ไม่เข้าเมื่อกี้เครื่องอยู่นะมีเครื่องอยู่นะ โอเค 2,880 บาท ใบพัดไปที่ 3,840 บาทนะเขาปั้นมา1,000ยังโอเคนะ ไม่ไหล ถือว่าโอเคเลยไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียดเลยนะ หนึ่งเฮียอะไร 8,159 บาท ไปดิไปดิโอเคเจ เอ้ยแมวจ่ายโอ้แต่แมว3ตัวแมว3ตัว600เลยนะ โอเคคิวสวย ซิกออฟคายไปดิหวานเจี๊ยบ 3,840 บาท ถูกป่ะ เมื่อกี้ ตอนนี้ได้8880นะถ้า8888นี่ ได้ปกติเลยบอกเลยหวานเจี๊ยบ ไปดิ มาดิ โอเค640 บาทโอเค 4,880 บาทโอ้ยเฮียไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดโอ้โหหวานเจี๊ยบ โอ้โห คิวแถว2ไม่มามันถ้าคิวแถว2มานะหวานเจี๊ยบ บอกเลย หวานเจี๊ยบ 9,960 บาทนะท่านผู้ชม หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวจะ มาดิ มาดิ สวยดิซูซิต่ายคิวยังจ่ายอยู่แมวคู่อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ โอ้โห แม่งมาดีจัดเลยเบ็ด400บ้าปะเนี่ยไอ้ชาย โอเคโอเค ลุ้นกันต่อนะ แต่ free game ยังไม่เข้าเลยนะมันเป็นอะไรนะ หวานเจี๊ยบ โอเคไปไปไปมึงต้องเข้าแล้ว free game เพื่อนฮัลโหล ฮัลโหล free game มีอยู่หรือเปล่าเกมเนี้ย K จ่ายอยู่ A ยังจ่ายอยู่ Six of Kind ไปดิเรียบร้อยหวานเจี๊ยบ โอเคอะไรจ่ายหมด A A A มาดีจัดสวย K เฮ้ย scatter เห็นเปล่าเข้าแล้วแม่งแถวเยอะขนาดนี้ไม่เข้าก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ย เฮียมาแต่วันหน่อยเรียบร้อยหวานเจี๊ยบ เจ จ่ายนอกก่อน ไม่อยากจะจ่ายหรอกโอ้ย สภาพ ไปดิรออะไร10หมุน ได้ก็เลิก ได้ก็เลิกได้ก็เลิกสวยแต่คูณยังไม่มานะ คูณมันไปไหนวะเกมเนี้ย คูณที่6แล้ว แมวมาก่อนก็ได้ แมวมาก่อนก็ได้ 4,800 โอเคหวานเจี๊ยบคูณมาอีกคูณไปที่12แล้วนะ ถือว่าคูณสวยนะ แต่ต้องจ่ายนะ มาดิ เรียบร้อย KJ สวยหวานเจี๊ยบใบพัดโอ้ยเขาปั้นใบพัดซูซิโอ้ย ได้เท่าไหร่แล้วครับ 8,960 บาทนะ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ มาดิคิว คิว แมวมาก่อนแมวมาก่อนไปแล้วคูณที่18คูณสวยแล้วนะอีก3หมุนห้ามเมานะอีก3หมุนห้ามเมานะแตกในไปดิแตกใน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 ไปดิโอ้โห โดนไปดิ มีที่ไหนครับแตกในเนี่ยหวานเจี๊ยบ ยังจ่ายอยู่ขออีกตัว โอ้โห10หมุนกับที่คูณ18ไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดแล้ววะ โอ้โหโคตรสุดหวานเจี๊ยบ มา อะไรวะ มาดิมาดิมาเลยแล้วเพื่อน ขอหนักๆขอเบิ่ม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 ดึมดึมดึม 13,680 บาทไทยนะท่านผู้ชมโอเคหวานเจี๊ยบ ไปลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อแมว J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  แถว2 J แถว3 J อู้หูท่าน J มานะ ไม่รู้จะพูดอะไรถ้า J มาจัดไปที่คูณ30แล้วนะ โอเคโอเคจ่ายดิจ่าย โอ้โหมึงว่าวสะบัดเลยเพื่อนฮัลโหล J สวยโอเค โอเค มึงไม่จ่ายใช่ไหมเอาแมวมาก่อนโอเค คูณเยอะมีชัยไปกว่าครึ่งแต่มันไม่จ่ายไง คูณเข้าไปคูณเข้าไป คูณเข้าไป คูณเข้าไป J J แถว2 J แถว2แล้วจ่ายด้วยแมวโอ้โหมึงเหลี่ยมจังวะ มึงอะไรของมึงเนี่ยเพื่อน เออเฮ้อครับปั่นสวย มาดีโอ้ยเกมแม่งเหลี่ยมสัตว์เลย เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่คูณที่50นะโคตรสุดเลย รางวัล mega ไปแล้วนะ super mega super อะไรวะ super ทุกคน super mega 23,040 บาท โอ้โหคูณ50ขอ2ทีอย่าเว้า ถึงจะเบาแต่ก็อย่าเว้า อย่าเว้าขอละเจโอ้โหแม่งเบาสัตว์ เขาปั้นเรียบร้อยหวานเจี๊ยบ 83,200 บาทไทย แม่รู้จะหาคำไหนมาพูดอะครับน้องๆ แม่งสุดเกินดอกเมื่อกี้ ม้วน อีกหนึ่งหมุนที่เหลือนี่แม่งว้าว 100% จากการที่ผ่านมานะจากที่เคยเล่นมานะก็คือแบบว้าวแน่นอน ขอเถอะขอเถอะอาตีขอเถอะอย่าว้าว อย่าว้าว สำหรับใครที่ชอบอาตี๋เป็ดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาตี๋เป็ดด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาตี๋เป็ดทำคลิปต่อไปนะทุกคน 85,280 บาทไทยนะหวานเจี๊ยบ โอเคไป go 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 let's go right now เรียบร้อยกูว่าแล้วจากที่กูคำนวณไม่มีผิด เป็นไงนะว้าวชิบหาย โอเค100,000